ผมต้องรีบกลับพระนคร พ่อผมอาการไม่ค่อยดี
แล้วคุณจะกลับมาอีกไหมคะ
หัวใจผมอยู่ตรงนี้ผมจะไม่กลับมาได้ไงครับ
ฉันไม่ค่อยได้เห็นโพกินเป็ดกินอาหารดีๆหรอกค่ะ อย่างดีสุดก็ ปลาที่จับเองในคลองนี่มั้งค่ะ ขอบคุณนะคะที่ซื้อของดีๆมาฝาก
ยินดีครับ
คุณตะวันชงชาก็เก่งล้างจานก็ได้แล้วฝีมือทำกับข้าวล่ะคะเป็นไง
สุดๆเลยครับ สุดจะกินได้เลยครับ ถึงกับต้องเททิ้งเลยนะ
ไม่จริงอ่ะ ถ่อมตัวแน่ๆ
ก็พอกินได้ครับผมอยู่ในบ้านคนรวยอ่ะก็มีแต่คนรับใช้เต็มไปหมด แต่ผมเป็นลูกเมียน้อยนะครับ ก็เลยต้องฝึกทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ตั้งแต่คุณกลับมานี่ โผล่อาการดีขึ้นมากเลยนะครับ
ถ้าโผล่อาการดีขึ้นแบบนี้ฉันคงไม่ต้องรีบใช้เงิน
กลับกันกับผม ผมต้องรีบกลับพระนคร พ่อผมอาการไม่ค่อยดี
แล้วคุณจะกลับมาอีกไหมคะ
หัวใจผมอยู่ตรงนี้ผมจะไม่กลับมาได้ไงครับ
อ๋อ
คุณยายครับ คุณยายคุณยายครับ
พ่อ พ่อ พ่อ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอกินยาก็ดีขึ้น ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ถ้างั้นคุณพาโผล่ขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะเดี๋ยวลูกเอายาไปให้นะ
ไปครับผม ไปพักหน่อยดีกว่านะครับ
สวัสดีครับบอลโกเซ้งครับ
ฉันเทิดนะ ขอสายเปาเหวียงหน่อย
รอเดียวนึง ป่าเวียงครับมันบอกมันเจอเธอ
ว่าไงวะ
อีบุหงามันกลับมาบ้านโผล่มาแล้วครับ อีกิมหลวนไม่สบาย
<laughs> กูกะแล้วมันต้องกลับมาดูใจยายมัน ส่งคนจับตาดูมันไว้นะ แล้วมึงก็เตรียมคนไว้เลย กูจะมีเมียใหม่แล้วเว้ย
ได้ครับป๋า
อ้าว <laughs>
อยู่ห่างกันแสนไกลจนลับตา
ละครบุหงาส่าหรี ดูสดและดูย้อนหลังออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว
แต่ใจฉันไม่เคยจะร่ำลายังคิดถึงเธออย่างนี้ยังคงรอเธอตรงนี้ว่าเมื่อไรที่เราจะหวนมาฝากความรักของคนที่แสนไกลไม่ว่าเธอตอนนี้อยู่ที่ไหนขอให้เธอช่วยรับไป ความหวังของคนที่